สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาเจอกับคุณครูนี้อีกแล้วนะคะวันนี้คุณครูนี้จะสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องคำนามสรรพนามและคำกริยาค่ะจุดประสงค์ของการเรียนเรื่องนี้ก็คือคุณครูนี้จะให้นักเรียนได้รู้จักคำนามคำสรรพนามคำกริยาและเราสามารถแยกคำนามคำสรรพนามและคำกริยาออกจากกันได้ค่ะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนก็คือคำนามค่ะ คำนามคืออะไรเอ่ยคำนามก็คือคำที่ใช้เรียกคนสัตว์ พืชสิ่งของและสถานที่ค่ะ เราไปดูกันว่าคำนามที่ใช้เรียกคนเนี่ยมีตัวอย่างคืออะไรบ้าง คำแรกพ่อเป็นคน แม่ ก็เป็นคน คุณครูเป็นคนและหมอก็เป็นคนค่ะคำว่าพ่อแม่คุณครูคุณหมอคือคำนามนั่นเองค่ะ ต่อไป สัตว์นักเรียนรู้จักสัตว์อะไรบ้างคะลูกช้าง กระต่าย นกยูงและแมวน้ำคำว่าช้างกระต่ายนกยูงแมวน้ำคือคำนามค่ะ ต่อไปพืชนักเรียนรู้จักพืชอะไรบ้างเอ่ย มะพร้าว หญ้าแพรก ดอกมะลิ มะพร้าวหญ้าแพรกดอกมะลิเป็นคำนามที่ใช้เรียกพืชค่ะ ต่อไปสิ่งของโอ้โหมีเยอะแยะมากมายเลยในโลกใบนี้นะคะคุณครูนี้ยกตัวอย่างแรกค่ะปากกา รถยนต์ และปิ่นโตค่ะ ทั้งปากการถยนต์และปิ่นโตเป็นคำนามที่ใช้เรียกสิ่งของนั่นเองค่ะ ต่อไปสถานที่ มีโรงเรียน วัดพระแก้วแล้วก็เชียงใหม่ นะคะเชียงใหม่เป็นชื่ออะไรเอ่ยจังหวัดนั่นเองค่ะจังหวัดก็ถือว่าเป็นสถานที่นะคะเพราะฉะนั้นคำว่าโรงเรียนวัดพระแก้วเชียงใหม่เป็นคำนามที่เป็นสถานที่ค่ะต่อไปเป็นเรื่องคำสรรพนามนะคะสรรพนามคืออะไรเอ่ยสรรพนามก็คือคำที่ใช้เรียกแทนคำนามคำที่ใช้เรียกแทนคำนามจะมีทั้งหมด3แบบนะคะ แบบแรกคือบุตรสรรพนามบุรุษที่1ชื่อยากจังเลย <laughs> สรรพนามบุรุษที่1เดี๋ยวคุณครูแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆให้สรรพนามบุรุษที่1ก็คือคำที่ใช้แทนตัวผู้พูดนั่นเองนะคะเช่นเราแทนตัวเองว่าอะไร ฉัน ดิฉัน ผม กระผม ข้าพเจ้า และถ้าเป็นพระ พระก็จะแทนตัวเองว่าอะไรลูก อาตมานั่นเองนะคะสรรพนามบุรุษที่1คือคำที่ใช้แทนตัวผู้พูดนะคะต่อไปสรรพนามบุรุษที่2ก็คือคำที่เราใช้แทนคนที่เราพูดด้วย สมมุติว่าเราพูดกับเพื่อนน่ะเพื่อนเราก็จะต้องถูกเราเรียกด้วยสรรพนามบุรุษที่2ใช่ไหมคะตัวอย่างเช่นเราเรียกเพื่อนที่อยู่กับเราที่คุยกับเราว่าเธอ หรือเรียกว่าคุณ หรือเรียกว่าเจ้า หรือเรียกว่าแก และถ้าเราเป็นพระเราก็เรียกคนที่เราคุยด้วยว่าโยมนั่นเองนะคะต่อไปสรรพนามบุรุษที่3ก็คือคำที่ใช้แทนผู้ที่เรากล่าวถึงอาจจะไม่ได้คุยกับเราแต่อาจจะอยู่อีกที่หนึ่งแต่เราพูดถึงเขาใช่ไหมคะตัวอย่างเช่นเขา ท่าน มัน นะคะ ต่อไปเป็นคำกริยาค่ะคำกริยาก็คือคำที่แสดงอาการหรือการกระทำนั่นเองตัวอย่างเช่นนอน วิ่ง เดินเล่น กระโดด ว่ายน้ำรับประทาน ค่ะต่อไปเป็นแบบฝึกหัดเรื่องคำนามนะคะนักเรียนค่ะนักเรียนจำได้หรือเปล่าว่าคำนามคืออะไรคุณครูจะทบทวนให้นะคะคำนามก็คือคำที่ใช้เรียกคน สัตว์ พืชสิ่งของและสถานที่ค่ะ คำถามก็คือข้อใดเป็นคำนามที่ใช้เรียกคน ข้อใดเป็นคำนามที่ใช้เรียกคน กอไก่ไม้กวาดไม้กวาดเป็นคนหรือเปล่าคะขอไข่แม่น้ำเจ้าพระยา ไม่น่าจะเป็นคนคอควายพระสงฆ์ งองูเชียงรายได้คำตอบหรือยังคะเฉลยข้อ คอควายค่ะพระสงฆ์เป็นคำนามที่ใช้เรียกคนนั่นเองค่ะข้อกอไก่ไม้กวาดคือสิ่งของขอไข่แม่น้ำเจ้าพระยาก็คือ สถานที่ งองูเชียงรายก็เป็นสถานที่ค่ะเป็นชื่อจังหวัดนั่นเอง ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดเรื่องคำสรรพนามค่ะคำสรรพนามคืออะไรก็คือคำที่ใช้เรียกแทนคำนามนั่นเองนะคะ เราแบ่งเป็น3แบบสรรพนามบุรุษที่1คือใช้แทนตัวผู้พูดสรรพนามบุรุษที่2คือใช้แทนตัวคนที่เราคุยด้วยและสรรพนามบุรุษที่3ก็คือคนที่เราพูดถึงแต่อาจจะไม่ได้อยู่กับเราในสถานที่ที่เราพูดกับเพื่อนนะคะ คำถามก็คือข้อใดเป็นคำสรรพนามกอไก่โรงพยาบาลศิริราช ขอไข่หนังสือเรียน คอควายข้าพเจ้าและงองูเย็นตาโฟค่ะ เฉลยตอบข้อ คอควายข้าพเจ้าค่ะนักเรียนคำว่าข้าพเจ้าเป็นคำนามและเป็นคำนามบุรุษที่1คือแทนตัวผู้พูดส่วนโรงพยาบาลศิริราชนั้นเป็นสถานที่นะคะเป็นคำนาม หนังสือเรียนก็เป็นคำนามค่ะลูกเป็นสิ่งของและเย็นตาโฟก็เป็นคำนามอันนี้จะเป็นชื่ออาหารนะคะ ต่อไปแบบฝึกหัดเรื่องคำกริยา คำกริยาก็คือคำที่บ่งบอกอาการหรือการกระทำนั่นเอง ดูคำถามดีกว่าข้อใดเป็นคำกริยากอไก่เอง ขอไข่ วาดคอควายรูปงองูสุนัขจิ้งจอกตอบข้อ ขอไข่ค่ะวาดค่ะกอไก่คำว่าเองเป็นสรรพนามบุรุษที่2คือคนที่เราคุยด้วยคอควายคำว่ารูปเป็นคำนามเป็นสิ่งของใช่ไหมคะงองูสุนัขจิ้งจอกเป็นคำนามค่ะลูกเป็นชื่อสัตว์นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนเรื่องคำนามคำสรรพนามและคำกริยานั่นเองค่ะนักเรียนแยกคำนามสรรพนามและกริยาออกจากกันได้แล้วใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้ครูนี้ก็จะขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ